ประโยชน์ด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ห้าจี
ลูกค้าแบบนั้นน่ะ แก้วไม่เอาอยู่แล้วล่ะค่ะ มันคนละเกรด
หืมอีนี่นี่
หยุด
หยุดนะ
พี่แววคะ อีนี่มันชักจะเกินไปแล้วนะ มันมาหาเรื่องหนู
หาเรื่องอะไร
ก็มันอ่อยลูกค้าหนูอ่ะ นี่มันจะให้เขาไปส่งด้วยนะคะ
เข้าใจผิดกันใหญ่แล้วค่ะ แก้วยังไม่ทันพูดสักคำเลยนะคะ ว่าจะให้เขาไปส่ง
ไม่ต้องเลย แต่แกก็ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมล่ะ
พี่ออน พี่ออนกับแก้วเนี่ย ทำงานคนละระดับกันนะคะ ไม่มีความจำเป็นที่แก้วต้องไปแย่งลูกค้าของพี่เลย
โถ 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 ทำตัวไฮโซ ทำเป็นพูด แล้วมันขายตัวเหมือนกันปะวะ
พอได้ละออน กลับเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้เลย
พี่แววก็เข้าข้างแต่มันน่ะ ใช่สิ อีเนี่ย มันตัวเงินตัวทองของพี่นี่
ออน ฉันบอกให้กลับเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ แก้ว ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปกลับบ้านดีๆนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
เฮ้ย ส่งแค่นี้แหละ
<laughs> ส่งแค่นี้ได้ไงปากซอยบ้านอยู่แค่นี้เองเดินมาขนาดนี้แหละ
อืมอืมอืมไป ขอบใจนะ แทนที่แกจะได้ไปส่งก้านอ่ะ กลับต้องมาส่งเราเฉยเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย ช่วงนี้ก้านเขางานเยอะดิ
อืม นั่นดิ เนี่ย ทั้งไกด์ เอ็มซี พิตตี้ แล้วเพิ่งรู้วันนี้นะเนี่ย ว่ามันแปลเอกสารให้ทูตอีก โคตรขยันเลย
นั่นดิโคตรขยันเลยเนาะ
อืม
เรานี่อายเลยอะ
อืม
เดี๋ยวพอเรียนจบได้คบกับก้าน เราคงต้องทำงานเยอะมากแน่ๆเลยอะ ไม่งั้นโดนก้านทิ้ง
แล้วก้านมันรู้ยังเนี่ย เรื่องที่จะคบกันอ่ะ มันโอเคยัง
ก็ก้านบอกว่ารอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยว่ากันอะ
ขอบคุณอีกทีนะ
ไม่เป็นไร งั้นเจอที่มอนะ
ถึงแล้วไลน์มา
ได้
อ่ะ ไปไหนมาฮะกลับสะดึกใช่
ไปกินข้าวนะแม่
นี่ไอ้ก้านมันพาแกไปไหนเนี่ยฮะ พาแกไปเสียเงินอีกสิใช่ไหม
เปล่า ก้านมันเลี้ยง
โอ้โห ไอ้นี่นี่มันรวยจริงๆเลยนะ ทำงานหาเงินได้ง่ายก็จ่ายออกไปง่าย ไม่รู้จะเก็บบ้าง แกห้ามเอาอย่างมันเด็ดขาดเลยรู้ไหม
อืมรู้แล้ว
นี่ ไอ้เชิญน้องแกยังไม่ถึงบ้านเลยรู้ไหม
จริงปะเนี่ย ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
ก็ใช่สิ
เชิญ ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย เมื่อไหร่จะกลับ ฮะบ้านใครนะ
ทำไม
มันบอกอยู่บ้านเพื่อนแม่เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เหรอฉันโทรไปหามันตอนสามทุ่ม มันก็บอกกำลังจะกลับบ้านแล้ว ป่านนี้ยังไม่กลับเลยไอ้นี่ก็ชักจะเอาใหญ่แล้วฮะ ไม่รู้มันไปคบเพื่อนแบบไหนเละเทะกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ฉันกลัวอย่างเดียวนะ กลัวมันจะไปยุ่งกับไอ้พวกเล่นยา
โอ้ยไม่หรอกแม่ มันก็วัยมันแหละติดเพื่อนอะ ไม่อะไรหรอก
เออเออ นี่ เดี๋ยวแกช่วยเอาผ้าตะกร้าเนี้ยไปใส่เครื่องให้แม่หน่อยนะ
จ้ะ
พรุ่งนี้ก็จะมาเอาแล้ว อ้อแล้วก็ของร้านทองอ่ะรีดที่เขาเสร็จหรือยัง
ยังแต่เดี๋ยวจัดการให้
เออเออรีบเลยนะ
จ้ะ
ไปไหนมาเหรอก้าน
ไปเที่ยวกับเพื่อนมาค่ะ
อืม กินเหล้ามาหรือเปล่าเนี่ยไม่กินเหล้าด้วย
นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เมา
อืม เออดี เราเป็นผู้หญิงแล้วก็สวยด้วย ต้องระวังตัวไว้บ้างนะ พ่อเรา ฝากเราไว้กับลุงกับป้า ลุงก็ต้องดูแลเราให้ดีที่สุด <laughs> ที่พูดมานี่ก็เพราะว่ารักแล้วก็เป็นห่วงเข้าใจนะ
ค่ะ
การ
เฮ้ย เข้ามาทำอะไรอ่ะ
เออ ก็ลุงอยากจะมาคุยด้วยอ่ะเออไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วลุงคิดถึง
ลุง
โอ้โห หอมสบู่จังเลย
ทำอะไรคะ
ขอ ขอขอลุงหอมสบู่ใกล้ๆหน่อยดิ
ออกไปนะ
ขอ
ลุงอย่าทำแบบนี้นะคะ
หอมสบู่หน่อย
ออกไปนะ
ขอลุงหอมสบู่หน่อยนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้
นะ
ลุง
ก้านนะขอลุงหอมสบู่หน่อย
ออกไป ออกไป ลุง ออกไป อย่าทำแบบนี้ค่ะอย่าทำแบบนี้
ตาสมอยู่ไหนเนี่ย มาช่วยกันเช็คของหน่อยสิตาสม ตาสมเอ้ย
ไปเดี๋ยวน้องไป จัดความเรียบร้อยตรงนู้นหน่อย ไปเดี๋ยวน้องสองคนตรวจรถตรงนี้ให้พี่หน่อยนะ ไป เดี๋ยวน้องพิตตี้ครับพี่เชิญบีบงานด้วยหน่อยครับ ก้านแก้ว พี่เชิญบีบงานด้วยหน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวพอคุณหญิงพูดจบนะครับน้องก็เอาดอกไม้ standby เลยนะครับ จากนั้นพิธีกรอ่ะก็จะเชิญคุณโชนขึ้นมามอบดอกไม้ให้กับคุณหญิงน้องก็ดอกไม้ให้กับคุณโชนแค่นั้นโอเค จ้ะจากนั้นคุณชุดาภาก็จะขึ้นมาขอบคุณ คุณโชนก็จะขึ้นมาพูดขอบคุณอีกนิดหน่อยก็เป็นการจบพิธีพิธีกรก็กล่าวปิดงานจากนั้นทุกคนก็ตามสบายเชิญให้ข้อมูลกับลูกค้าอีกนิดนึงแล้วก็จบนะครับ
อืมค่ะเออแล้วนี่ทางเจ้าภาพเขาเดินทางมาถึงกันบ้างหรือยังอะคะจะได้รู้จักหน้ากันไว้อะค่ะ
ยังเลยครับน่าจะเลทนิดนึงอะนะเขาเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้นี้เอง ฉุกละหุกหน่อยนะแต่ว่าน่าจะทันแหละครับ
อืม
เชิญทุกคนตามสบายก่อนเดี๋ยวใกล้เวลาพี่จะมาเรียกนะครับ
โอเคค่ะ อืม
ไปทำงานทำงาน
สวัสดีค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดโชว์รูมรถสปอร์ตและรถนำเข้า ที่หรูหราที่สุดในย่านพัฒนาการค่ะ
ก้านแก้ว เดี๋ยว standby เอาดอกไม้ให้คุณชวนตรงนี้เลยนะครับ
และที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นโชว์รูมที่จำหน่ายรถซุปเปอร์คาร์และ
ได้ค่ะ
luxury car แล้ว ยังเป็นศูนย์บริการแบบครบวงจรที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านได้ครบทุกด้านด้วยนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ซื้อรถแล้วยังมีคนคอย
สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิดว่าชีวิตให้เป็นดังฝัน